ช่วง cooking.com กับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง และผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตรา Little Chef
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
คุณผู้ชมคะพบกันในช่วง cooking.com วันนี้อุ๋ยมีตำรับอาหารโบราณมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นตำรับอาหารไทยก่อนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
มีอายุกว่าหลายร้อยปีเลยใช่ไหมคะ
อาเป็นร้อยๆปีมาแล้วอา
นั่นก็คือ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หมูกระจก
หมูกระจกหมูกระจก
อาจารย์ขาทำไมต้องเป็นหมูกระจกแล้วมันเป็นอาหารอะไร
ค่ะ แต่เดิมเขาทานเป็นของว่างกันเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ที่ว่าหมูกระจกเดี๋ยวถ้าหยิบมาสมัยนี้เนี่ยคนอาจจะตกใจว่าเป็นมันหมูอันนี้เป็นมันหมูแข็งพอชิมเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าข้างในนี่เป็นอะไร
โอ้โห มันคือ
พอซื้อมันหมูมาแล้วใส่ตู้เย็นไว้ก่อนให้เขาเซ็ตตัวแข็งๆทีนี้หั่นยังไงตามสบายโดยทั่วไปจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมอย่าหั่นให้หนาหั่นให้บางนิดหนึ่งนะคะต่อไปเราจะผสมแป้ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะใช้แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้าแต่ว่าถ้าเผื่อจะใช้แป้งทอดกรอบก็ได้แป้งข้าวเจ้าใส่แค่ครึ่งส่วน
แป้ง อ๋อผสมกัน อ๋อครึ่งส่วน
เพราะว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยก็จะช่วยให้กรอบนะเราก็จะใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลทรายนิดนึงเราใช้น้ำเย็น
ค่ะ มีเทคนิคการใส่ไหมคะว่าจะต้องค่อยๆใส่น้ำ
ใส่ ใส่ค่อยๆใส่เขาจะได้ไม่เป็นเม็ดแต่ถ้าเกิดว่าใครผสมไม่ค่อยจะเก่งแล้วก็เป็นก้อนมานี่ก็อย่าตกใจอย่าโมโห
ค่ะ อืม
นะเอากระชอนเนี่ยกรองด้วยกระชอนก็จะหายใส่ไข่แดงเนี่ยทำให้กรอบแล้วก็หอม
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะ จะทานกับน้ำจิ้มแจ่วทำแจ่วเป็นไหม
อ๋อพอไหวค่ะอาจารย์
<laughs> แต่จริงๆโดยทั่วไปก็จะทานกับ น้ำจิ้มไก่ก็ได้
อ๋อน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มบ๊วย
น้ำจิ้มบ๊วยก็ได้เนี่ยพอสุกแล้วมันจะเหลืองๆอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
อื อาจารย์ขาไม่เหมือนมันหมูเลยเนาะเหมือนคล้ายๆแบบว่าตัดเป็นปลานะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ชุบแป้งทอดนะคะเราทานกับน้ำจิ้มบ๊วยใช่ไหมคะ
อ่า นั่นเห็นไหมเห็นไหม ใช่ใช่ อืมใช่ น้ำจิ้มบ๊วยกับน้ำจิ้มไก่
ก็ สำหรับเด็ก
สำหรับเด็กนั้นอันนี้ก็จะหวานหวานไม่ค่อยเผ็ดนะ
หวานๆ ค่ะ
บ๊วยมีเนื้อบ๊วยอยู่ในนั้นด้วยนะ
น้ำจิ้มแจ่วนะคะหัวใจน้ำจิ้มแจ่วก็คือใช้พริกขี้หนูสวนป่นจะหอมแล้วก็เผ็ดตามธรรมชาติ
อ่า ชอบเผ็ด อ่า ใช่จะเผ็ดจะเผ็ดจะเผ็ดอืม
ข้าวคั่วค่ะ
อืม
ซึ่งเราใช้ข้าวคั่ว ที่แบบว่าปรุงรสแล้วแล้วก็มีส่วนผสมของเครื่องเทศด้วยนะคะน้ำตาลนิดนึงเนาะอาจารย์เนาะ
นะ
แล้วก็น้ำปลา
ใช่
แล้วก็มะนาวหอมแดงนะคะ
อืม ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งค่ะ QC ให้หน่อยได้ไหมคะ
QC QC
QC ตรวจสอบให้นิดนึงว่าใช้ได้ไหมคะ
โอเคเลย
มองหน้านาน
อ้าวไม่ใช่อร่อยอร่อย
แบบตำรับอาหารโบราณอย่างนี้ต้องชิมค่ะ
เห็นไหม
อืม
กรอบไหม
อร่อย
กรอบไหม
อืม
ไม่น่าเชื่อนะเห็นไหมจนลืมว่าข้างในเป็นอะไรเพราะว่าความกรอบความหอมนะ
โอเค ซึ่งคุณผู้ชมถ้าชมรายการของเราอยู่นะคะก็อยากจะมาเรียนทำอาหารอาจารย์จัดสอนเปิดคอร์ส home cooking
ใช่ใช่
ซึ่งสอนอะไรบ้างคะ
สำหรับคนที่อยากเรียนที่เราชอบเรียนได้ทุกวันเลยนะคะไม่ต้องเฉพาะเสาร์อาทิตย์
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ที่โรงเรียนครัววันดีค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอุ๋ยแล้วก็อาจารย์วันดีคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยทันใจอร่อยจริง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตราลิตเติ้ลเชฟ ความสะดวกของความอร่อย